งคุณครูก็สามารถไปเล่นได้ผมทำไว้นะครับ ให้ลองเปลี่ยนตัวแปรนะครับ ลองเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ได้หลายอย่างพอสมควรนะครับ เปลนิวตันนะครับ ก็คือ มันเหมือนกับ เปลของนิวตันปกตินะครับ แต่แทนที่เราจะ มีลูกเหล็กเป็นลูกตุ้มนะครับ เราเป็นแม่เหล็ก นะครับ ซึ่งโจทย์ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแม่เหล็กแบบไหนนะครับ แต่ผมได้ใช้เป็น neodymium magnet นะครับ ในเปลนิวตันปกติเนี่ยถ้าเราทำให้ลูกตุ้มอันนึงนะครับ ดึงออกมันก็จะชนกับลูกตุ้มที่อยู่ระหว่างกลางถูกไหมครับ แล้วทำให้ที่อยู่อันปลายเนี่ย ถูกกระเด้งออกไป นะครับ ไอเดียของโจทย์ข้อนี้ก็คือ นะครับ อยู่ที่คำนี้ครับว่า interesting behavior นะครับคำว่าพฤติกรรมที่น่าสนใจในที่นี้เนี่ยหมายถึงอะไร อันนี้มันเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าคุณครูต้องนิยามเนาะว่าคำว่าน่าสนใจในที่นี้เนี่ยคือพฤติกรรมแบบไหน ถูกไหมครับ อันดับที่หนึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องนิยามให้ได้ว่าคำว่าพฤติกรรมที่น่าสนใจในที่นี้หมายถึงอะไร เนาะหลังจากที่เราค้นพบพฤติกรรมที่น่าสนใจแล้วเนี่ยเราต้องอธิบายถูกไหมฮะว่าไอ้พฤติกรรมที่น่าสนใจอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง พออธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงปั๊บเราก็ต้องอธิบายต่อว่า นะครับ ลักษณะ ปัจจัยอะไรที่ส่งผล นะครับต่อพฤติกรรมแบบนี้ เนาะเพราะมันก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะครับ เวลาเราพิจารณาโจทย์ข้อนี้ นะครับ ซึ่งใน การ set up การทดลองเนี่ยที่ผมทำไปให้นะครับ ผมก็จะใช้แค่ตัวต่อเลโก้ธรรมดานะครับ แล้วก็ไอตัวต่อเลโก้ตัวนี้มันก็จะมีรูนะฮะให้ใส่ จุดหมุนเข้าไปนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนความห่างเนาะอันนี้ก็เป็นก้านนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น neodymium magnet นะครับ ซึ่งไอ neodymium magnet Neodymium magnet ที่ผมทำไว้ให้เนี่ยผมก็จะให้ไป 2 อันนะครับ ซึ่งคุณครูสามารถเอามันมาประกบกันได้ด้านใต้เนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มนะครับ ค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กนะครับ อันนี้คือตัวแปรที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ คือระยะห่างระหว่างจุดหมุนนะครับ ความยาวของแขนจำนวนแม่เหล็กนะครับ ความเข้มของแม่เหล็ก แล้วก็ไอ้ปัจจัยที่ 5 ผมว่ามันเป็นค่อนข้างสำคัญคือ ทิศทางของ แม่เหล็กกระดุมนะครับ คือถ้าเราจินตนาการว่าไอ้แม่เหล็กตัวนี้มันคือ magnetic dipole นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ลูกศรเนี่ยแทนทิศทางได้ถูกไหมครับ คุณครูก็สามารถที่จะวางนะครับ แม่เหล็กที่ติดอยู่กับปลายตัวนี้ได้หลายรูปแบบเนาะอันนี้ผมวางให้ ถ้ามันเป็นขั้วเหนือชี้ลงก็ขั้วเหนือชี้ลงทั้งหมด ถ้าเป็นขั้วใต้ชี้ลงก็ขั้วใต้ชี้ลงทั้งหมด หรือคุณครูอาจจะวางเป็นนะครับขั้วใต้ชี้ไปทางซ้ายทั้งหมดขวาทั้งหมด มันเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วผมคิดว่าการที่เราเปลี่ยนนะครับ orientation patterns ตรงนี้เนี่ยหรือรูปแบบการ นะครับของแม่เหล็กแต่ละอันเนี่ยมันจะทำให้เกิดพฤติกรรมที่น่าสนใจ นะครับ มากกว่าไอ้ปัจจัย สี่อันข้างบนนะครับ ก็ผมก็ให้ไปทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ คุณครูจะสังเกตว่าถ้าเราทำให้มันขยับเนี่ย มันก็จะทำให้ที่เหลือสั่น นะครับ ทีนี้เนี่ยพฤติกรรมอะไรที่มันน่าสนใจนะครับ ที่เราจะได้จากการที่เพิ่มจำนวนแม่เหล็กมากขึ้น อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคุณครูควรที่จะสังเกต ลองนั่งสังเกตดู นะครับ อีกอันนึงนะครับ จะเห็นว่าพอเราทำให้มันสั่น มันจะหยุด นะครับ คำถามคือมันหยุดเพราะอะไรแล้วเราจะอธิบาย ยังไงนะครับในทางทฤษฎี เพราะว่าถ้าเราเขียนทฤษฎี ตาม paper ที่ผมจะให้เนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีการหยุดเกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่มีกลไกในการสูญเสียพลังงาน ถูกไหมครับ แต่ในการทดลองจริงของเราเนี่ยมันมีการสูญเสียพลังงานเกิดขึ้น นะครับคำถามคือเราจะเพิ่มการสูญเสียพลังงานเนี่ยไปในทฤษฎียังไง นะครับ อันนี้ โอเคครับ ตัวทฤษฎีเนี่ยมันมีอยู่ 2 ส่วนนะครับที่มันค่อนข้างสำคัญ 1นะครับ อันตรกิริยาระหว่างแม่เหล็กกับแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ เราจะใช้การประมาณที่ง่ายที่สุดคือเราจะคิดว่าแม่เหล็กแต่ละแท่งเนี่ยเป็น magnetic dipole นะครับ แล้วก็มันก็มีนะครับ สูตรสำหรับคำนวณว่าถ้าแม่เหล็กของเรา 2 อันเนาะมันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน แรงที่มันกระทำระหว่างกันเป็นยังไง ถ้ามันชี้ ไปคนละแบบนะครับ ทิศทางมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้มันเป็นข้อมูลที่สำคัญส่วนที่1นะครับ หลังจากที่เราได้แรงระหว่าง แม่เหล็กแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยฮะที่เราจะหาว่าสมการการเคลื่อนที่ของแม่เหล็กแต่ละอันเป็นไงนะครับ สิ่งที่อาจจะเป็นความรู้ที่สูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ในทางทฤษฎีก็คือว่า เราจะได้เขาเรียกว่าสมการเชิงอนุพันธ์อันดับ2นะครับ ที่ มัน couple กันหรือมันเกี่ยวพันกัน นะครับ และส่วนใหญ่เนี่ย เทคนิคหลักที่เราใช้วิเคราะห์ สมการเชิงอนุพันธ์แบบนี้ครับ คือเขาเรียกว่า normal mode analysis นะครับ แล้วคุณครูก็จะพบว่า ความถี่นะครับในการสั่นนะครับ มันจะประกอบด้วยหลายความถี่ เนาะนะครับ แล้วสุดท้ายฮะเทคนิคหนึ่งที่คุณครูควรจะทำคือว่าอาจจะศึกษานะครับ track การเคลื่อนที่ของแม่เหล็กแต่ละอันนะครับ แล้วทำสิ่งที่เรียกว่า Fourier transform นะครับ เพื่อดูว่าความถี่ในการสั่นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเอาไปเปรียบเทียบว่าไอ้ความถี่ที่เราได้จากการสั่นเนี่ย กับทฤษฎีเนี่ยมันไปด้วยกันยังไงนะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณครูทำได้ถึงตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่า สำเร็จพอสมควรนะครับ ในการแก้โจทย์ ข้อนี้ นะครับ ก็ข้อที่ผมเตรียมมาให้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ทฤษฎีหลักนะครับ paper นี้ฮะ paper เดียวก็พอฮะ paper อย่างอื่นมันเป็นแค่ paper เสริม นะครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดสไลด์อันนี้นะครับ ไว้ให้ใน โฟลเดอร์ที่อาจารย์ม่วยส่งให้นะครับ คุณครูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ paper ก็อยู่ในโฟลเดอร์นั้น นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ
อาจารย์ครับในช่วงถามคำถามจะขอแบบเป็นช่วงสุดท้ายเลยครับเพราะว่า
อ๋อได้ครับได้ครับได้ได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวจะขอเป็นข้อถัดไปเลยครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์